โอเค Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพาทำเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำคาโบนาร่าครีมคาโบนาร่าแบบไม่ใช้ตัวครีมนะคะ โดยที่เราจะมาใช้ตัวชีสกับไข่แทนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราได้ส่วนผสมกันแล้วนะคะ ก็ส่วนผสมแรกของเราก็คือจะทำสปาเกตตี้ก็ต้องมีเส้นสปาเกตตี้นะคะ เกิดทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ เราจะชอบใช้เส้นแบบ ไม่ใช่เส้นกลมอะค่ะ มันจะเป็นเส้นแบบเป็นไม่รู้เห็นหรือเปล่า เส้นมันจะเป็นแบนเรียวๆอย่างที่ มีเบคอน อันนี้เราใช้เบคอนแบบ ที่หั่นมาแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่มาทำคาโบนาร่าก็คือไข่ค่ะ ไข่2ฟอง โดยไข่เนี่ยเราจะใช้ตัวเฉพาะตัวไข่แดงนะคะ ไม่ใช้ไข่ขาว มัชรูมเห็ด แล้วก็ชีส พอดีเราไม่มีชีส แบบที่ใช้ทำ อันนี้เป็นชีสแบบที่ใช้ทำพวกแซนด์วิชอะค่ะ แต่ว่าก็ใช้ทำได้ ก็มันเป็นแผ่นเนาะแซนด์วิช จะเป็น โอเคค่ะ มาทำกันเลย ขั้นตอนแรกต้มน้ำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้ม น้ำ โอเค ตอนนี้ตัวน้ำเริ่มร้อนแล้ว แต่ว่ายังไม่เดือดมากพอเราก็ใส่ตัวเกลือเล็กน้อย น้ำมัน เข้าไป ตอนนี้เราก็รอให้น้ำเดือดนะจ๊ะ ก็จะ โอเค อันนี้ปกติถ้าเกิดเขาใส่ก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยใช่ไหม แต่ว่าพอดีเราอะ พอดีกุ้งชอบ หักมันก่อน หักเส้นสปาเกตตี้ก่อน เพราะว่าชอบเวลาที่ทานมันง่าย น้ำน่าจะเดือดแล้ว เย้ พอน้ำเดือดอย่างนี้เราก็ใส่ลงไปเลย โอเคค่ะ ต้มไปประมาณ 7-8 นาที หรือว่าเราก็เช็คเอานะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมเห็ดนะคะ ระหว่างที่เราต้มน้ำ Finish?
No, one more game.
More?
One more.
Don't forget we will eat at home.
Yeah.
โอเค ชีส แต่ว่าชีสนี่มันไม่ใช่ชีสแบบที่ทำอาหารเนาะปกติมันก็จะเป็น ฝอยๆมากแต่ว่าอันนี้เราไม่มีเราก็เอาไม่ได้ซีเรียส ต่อไปมาทำตัวครีมกันค่ะ นี่ขั้นตอนในการทำครีมง่ายมากค่ะไข่แต่ว่าเราจะใช้เฉพาะไข่แดงค่ะ แล้วก็เอาไข่ขาวออกไข่ขาวก็เก็บเอาไว้ทำอาหารเมนูอื่นได้นะ ปกติก็จะใส่แค่เกลือกับพริกไทยขาวแต่ว่าส่วนตัวชอบพริกไทยดำบ้านมีแบบผสมเลยค่ะพริกไทยขาวพริกไทยดำไปเลย เสร็จแล้วก็เกลือ นิดหน่อย ใส่ชีสเข้าไปเลย นะจ๊ะ โอเค คน ก็เดี๋ยวเรียบร้อย โอเคระหว่างที่ต้มเส้นสปาเกตตี้เราก็จะมาทำตัวซอสคาโบนาร่ากันนะคะแต่ว่า ขออนุญาตเปลี่ยนเตา ลืมไป ขออนุญาตมาแบบนี้ ขออนุญาตมาทำนี้ โอเคค่ะใช้ไฟ กลางนะคะโอเคค่ะ น้ำมันค่ะว่าไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรา ผัดเบคอนมันจะมีน้ำมันออกมาก็นิดหน่อยพอบ้างเราก็เอากระเทียมผัดค่ะกุ้งว่านะเวลาต้มสปาเกตตี้กุ้งจะไม่ค่อยจับเวลาแต่ว่ากุ้งจะใช้วิธี เช็คเอาเพราะว่าถามว่าทำไมไม่จับเวลาในเมื่อในซองเขาก็บอกจะบอกว่าไอตัวไฟนะคะ บางที ไฟแรงไม่แรงอะไรเงี้ยเวลาการต้มดี8 นาทีแล้วเส้นยังไม่ค่อยสุกเลยอะไร ก็เอา เราก็เลยใช้วิธีการเช็คเอา ตัวเบคอนเข้าไปเลยนะคะโอเค ใส่ไปหมดเลย แต่เนี่ยชอบ จริงอาหารที่นี่ส่วนผสมมันง่ายอ่ะกุ้งว่า มันง่ายกว่าอาหารไทยอ่ะ ปกติกุ้งไม่ชอบทำอาหารเลย แล้วก็ทำไม่ค่อยอร่อยอ่ะตอนอยู่ ที่บ้านแต่ว่าพอมานี่ก็ ทำง่าย นี่ค่ะวิธีการเช็คก็คือ หักออกมาเลย ดูเส้นขาวๆตรงกลางอะค่ะถ้าเกิดมันยังไม่ค่อยสุกเนี่ยมันจะมี ไอจุดขาวๆอยู่ ยังไม่ค่อยสุก ตัวเบคอนเริ่มสุกไปนิดๆกุ้งก็จะเอาออกมาใส่จานก่อนนะคะ กุ้งจะเอามาใส่จานไว้ก่อน เสร็จแล้วก็เอา ตัวเห็ดมาผัดต่อค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเห็ดสุกแล้วเนี่ยเราก็ค่อยใส่เบคอนเข้าไปอีกรอบนึง ทีนี้กุ้งชอบเผ็ดกุ้งก็จะใส่พริกแห้งเข้าไปด้วยนิดนึง อันนี้กินกับแดเนียลสองคนก็จะมีพริกแต่ว่าถ้าทานกับพ่อแม่อย่างเงี้ยกุ้งก็จะไม่ใส่ ทีนี้น้ำที่เราใช้ต้มเส้นสปาเกตตี้อะค่ะเราก็จะเก็บไว้นิดนึงเพื่อที่ว่าเราจะมา ผัดตัว ครีมมันนะคะ เสร็จแล้วเส้นน่าจะ โอเค เราก็ใส่เบคอน จากนั้นกุ้งก็จะใส่ เส้นสปาเกตตี้เข้าไป จากนั้นเบาไฟค่ะ ให้อ่อน ให้เบาๆแต่ไม่ถึงขั้นหยุดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวไข่กับชีสที่เราเตรียมไว้ขั้นตอนนี้นะคะเวลาที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยต้องรีบคนตัวน้ำซุปอะค่ะเราจะใส่ไปด้วย ใส่มากน้อยก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราชอบความเป็น ครีม เยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ใส่น้ำเข้าไปเยอะหน่อย เสร็จแล้วก็คนแบบนี้ ก็คนคนให้เร็วเลยนะคะเพราะไม่งั้นนะตัวไข่มันจะสุกแล้วมันไม่ผสมเข้าไปกับชีสปกติเราใช้ชีสอีกตัวหนึ่ง เราใช้ชีสอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะละลายไปก่อนหน้านี้ระดับหนึ่งแล้วอันนี้แบบตัวนี้มันไม่ละลาย มาละลายตอนร้อน อันนี้มันหนืดไปนิดนึงกุ้งก็จะ เติมซอสเติมน้ำซุป ไป ตัวชีสละลายหมดแล้วเนี่ย หยุดเตาเลยค่ะหยุดไฟ คนต่ออีกนิดนึง หอมมากค่ะทุกคน โอเคค่ะเรียบร้อย โอเคค่ะเรียบร้อย นี่นะคะเราจะโรยด้วยตัวออริกาโน่นิดนึง เรียบร้อยค่ะ เมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเรา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไปด้วยบรรยากาศริมชายหาดทะเลใกล้บ้านนะคะ หวังว่าทุกคนจะไปลองทำแล้วมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าอร่อยไหมบาย
Okay, <laughs> finish.
Finish? You don't want to say something to your fans in YouTube?
Yes. No. No.